เป็นคือกัน <laughs> ติ ว่าเป็นแต่ข้อย <laughs> เจ้าก็เป็นคือกันนี่ <laughs> แต่ปานนั้นก็ยังบ่ท้ออยู่ดอกพี่น้อง <laughs> แต่ปานนั้นน่ะยังบ่ท้ออยู่ดอก ยังขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ <laughs> มีสองคนก็ขึ้น คนเดียวก็ขึ้น ลางเทื่อมีแต่เลขศูนย์ก็ขึ้น <laughs> ขึ้นเอาตามกระเยิมนั่นล่ะ ได้ขึ้นแล้วขึ้นไปตลอดเลยล่ะ มีคนมาเบิ่งเท่าใดก็ยังดี ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจ เพิ่นบ่มาคอมเมนต์ให้ เพิ่นก็สิมาเบิ่งให้อยู่ติ ผู้ละห้าคน 10 คนอยู่ติ ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ ไปนำกัน ได้ส่ำใดก็เอา ขอบคุณเด้อพี่น้อง 3 ล้านดวงใจ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นว่ามาเบิ่งให้ก็ดีใจแล้วล่ะ ผู้ละคนสองคนก็ยังดี ผู้ลางคนว่า เอาไปเว้าหม่องอื่นว่า โอ้ย บ้านยายเดือนนี่มีอยู่สองคนหนึ่ง มีอยู่คนหนึ่ง <laughs> เพิ่นเอาไปเว้าอยู่ในอันนั้น ลางเทื่อเขาเจ้าก็ไปเว้าว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า ลาวละนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเป็นชั่วโมงเลยเนาะ พะนะ <laughs> ช่วงหนึ่งอั่นบ่ได้นั่งเว้าผู้เดียวดอกพี่น้อง FC มาให้เทื่อละหลายหลายคน บึบบับบึบบับมา อ่านนำก็สิบ่ทัน แต่ก่อนนี่ บัดช่วงหลังนี่จั่งค่อยจางลง จางลง เหลืออยู่ห้าคน เหลืออยู่สองคน เหลืออยู่หนึ่งคน ลางเทื่อเหลือแต่เลขศูนย์คอมหอย ขอบคุณหลายๆ เด้อ 4 ล้านดวงใจ แต่ปานนั้นก็บ่อยากอายขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ด้านได้อายอดคือเขาว่าน่ะ เขาเจ้าว่าบ่ย้านผีหลอกติ ขึ้นบ่มีผู้เบิ่งว่าซั่น <laughs> ก็สิขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ เบิ่งบ่เบิ่งก็สิเว้าผู้เดียวอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดสิว่าเป็นบ้าก็ซ่าง เว้าอยู่จั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าก็เอาไปเหียอยู่บางคน ก็ไปว่าเอาตัวอย่างแบบป้าเดือนนั่น เว้าผู้เดียวหัวอยู่ผู้เดียวอยู่ในช่อง <laughs> เขาเจ้าบอก เว้าผู้เดียวหัวผู้เดียวในช่องนั่น บ่มีผู้ใดมาก็หัวผู้เดียวอยู่ในช่อง เฮาเว้าออกปลิวไปทั่วโลก เขาก็สิเบิ่งนำอยู่ติ อ้าว ลูซี่มาแล้ว Hello my friend Lucy, thank you so much, welcome the my house Duangduean, thank you, happy to see you here, thank you, thank you. ลูซี่ก็มาให้กำลังใจเด้ เพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษ ผู้ใดยังบ่ทันไปจับมือ shake hand ลาวก็ไปจับมือเด้อพี่น้อง บ้านลูซี่ ลูซี่ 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 เราอยู่ประเทศอังกฤษพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ดีใจแล้ว ได้ 4 ล้านดวงใจแล้ว ได้ส่ำใดก็ดีใจเบิดละ ถือว่าเฮายังมีความเป็นอันนั้นกับท่านผู้ชมอยู่ ให้ความหวัง ให้กำลังใจ ได้ส่ำใดก็ดีเบิดนั่นล่ะ มาหนึ่งก็เป็นพลังบวก มาสองก็เป็นพลังบวกเบิดพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีเมตตาสงสารอยู่ มาเท่าใดก็ดี โอ้ย เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็นแท้น้อ ผู้ข้าคือเฮ็ดบ่เป็นแท้น้อ เฮ็ดอันหน้าไลฟ์ เฮ็ดอันนั้นอันนี้เข้ามา คือยังเฮ็ดเป็น แต่คือเฮ็ดบ่เป็นน้อ บ่เป็น ทำไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง สวัสดีค่ะ มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางพี้ก็ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เฮ็ดไฮไลท์